เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว น้อยไปถ่ายดูจะถ่าย เดี๋ยวนะ ว้าว เดี๋ยวไว้ จุดเติมน้ำสะอาดเนี่ยน้ำสะอาด ไปดูก่อน เดี๋ยวโดนโทรศัพท์ ไปดูก่อนอ๋อมีถุงให้ด้วยนะ นี่ไง ขอถุง ตั้ม ขอบคุณครับ แจกซองกันน้ำฟรีนะครับ
ของเลยไหม
อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
แจกซองกันน้ำฟรีนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนอ๋อนี่ เดี๋ยว โอ้ย ถ่ายไม่ได้วะ <laughs> จีละ
I got a condo in Manhattan. Baby, know what's happening. You and your ass invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop, drop it for me. I rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies.